สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Bvengers ครับ ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการบน store เกาหลีเรียบร้อยเนาะ ตัวเกมจะเป็นแนว ที พี เอส นะครับ แล้วก็มีภาษาไทยด้วยอ่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเปิดทดสอบตอนช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาอ่าผมเคยเล่นให้ดูไปแล้วนะครับ อันนี้จะเปิดทางการนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยละกัน ในส่วนของหน้าตาตัวละครก็เนี่ยจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมหน้าตาจะออกแบบน่ารักน่ารักนะครับประมาณนี้อ่ะอันนี้เป็นตัวละครที่เอ่อตัวเกมมันมีให้มาตอนแรกเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีปีกเนี่ยนะครับ กดเข้ามาที่ตรงตัวละครได้นะ มันจะมีปีกแจกอยู่ตรงนี้ฮะเออเนี่ยครับกดดูแล้วก็ใส่ปีกให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ได้ปีกมานั่นเองนะครับเออนะประมาณนี้แล้วก็ของอื่นๆยังไม่มีเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกันนะครับอ่ะโอเค ทีนี้ในส่วนของตัวเกมเนี่ยจะมีโหมดให้เราเลือกเล่นก็คือจะเป็นโหมดทีมนะครับแล้วก็โหมดแบบต่อสู้คนเดียวนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นโหมดการแบบว่าไปสุ่มเอาก็ได้นะครับมีโหมดที่แบบใช้มีดอย่างเดียวก็มีนะเออนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นเออเป็นโหมดทีมรบนะครับจะได้แบบว่าเล่นเสร็จไวหน่อยนะครับผมอ่ะทีนี้ก็เนี่ยกดเข้ามาเลยครับกดเล่นได้เลยนะครับตัวเกมมันก็จะทำการจับคู่ให้กับเรานะครับคนเล่นถือว่าเยอะทีเดียวนะคนเกาหลีชอบเกมแนวน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับผมอืมโอเคเข้ามาแล้วนี่อ่าเหมือนเมนูตัวเกมมันจะแบบมีบั๊กบั๊กอยู่นะครับเนี่ยบางทีเข้ามาแล้วแบบเนี่ยมันจะเป็นบั๊กบั๊กแบบนี้นะครับอืมกดยากนิดนึงนะฮะออกมามาอุ้ยฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยคิวได้ไปหนึ่งสวยอ่าเวลาที่เราเข้ามาเล่นตอนแรกเนี่ยเราสามารถสลับสับเปลี่ยนปืนได้นะครับจะเอาเป็นปืนกลหรือว่าเป็นไรเฟิลนะครับไรเฟิลก็ถือว่ายิงโอเคอยู่นะเออแล้วก็ในส่วนของการยิงเนี่ยเวลาเราเล็งเป้าไปหาใครเนี่ยนะครับมันจะยิงให้อัตโนมัติเลยนะครับผมหรือว่าตั้งเอาเองก็ได้นะจะให้มันยิงแบบอัตโนมัติ หรือว่าจะยิงเองก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับผมยิงอัตโนมัติดีกว่า เอ้าฆ่าได้เฉยเออโอเคมาจัดไปเอ้ยมันอยู่ตรงนี้มันซ่อนอยู่มันซ่อนอยู่เดี๋ยวก่อนกดทิ้งระเบิดไปเลยนี่แน่อุ้ยเอาผมโดนได้ไงวะโอ้โหซะงั้นอย่างน้อยก็คิวได้สองตัวแล้วปะเออคือฝั่งไหนคิวได้ครบห้าสิบตัวก่อนนะครับก็คือจะชนะไปนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคเอ้ยหายบั๊กแล้วเว้ยมาอยู่ตรงนี้พอดีสวยสวยเอามามามาเพื่อนมาเพื่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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 โอ้โหเออเรียบร้อยสวยงามอ่าคือมันสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงนี่แน่นี่แน่เออมามาเรียบร้อยโอเคสวยครับโอ้ยโดนไรเฟิลโอ้โหเดี๋ยวรอแบบว่าเกรดเต็มก่อนนะครับแล้วผมจะแปลงร่างให้ดูนะเวลาแปลงร่างเราสามารถที่จะแบบเอ่อวิ่งเร็วขึ้นนะครับแล้วก็แบบว่าเก่งขึ้นน่ะประมาณนั้นนะครับอืมเอมาอุ้ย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 มันอยู่ข้างหลังผมปะวะนั่นไงอ๋อมันอยู่ข้างหลังนี่เองมีหน้าล่ะถึงโดนยิงตลอดนะครับไรเฟิลมันจะยิงค่อนข้างแรงอ่ะนะอืม เฮ้ย มันลงมาแล้ว เฮ้ย ชื่อเกาหลีอ่านไม่ออก ต้องลงไปแก้แค้นมันหน่อยแล้วล่ะ เอ้ย เอาไปไหนละ โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้ เฮ้ย เล็งเป้าไม่โดน เรียบร้อย โอเค ผมได้คิวเว้ย เออ มา ไปเพื่อน เราจะขึ้นมาตรงนี้ โอ้ย เจอแล้ว นี่แน่ สวย โอเคครับ ไป ฟึบ ไหนมีไหมตรงนี้ ไม่มีเว้ย อุ๊ยอุ๊ย มันจะมี อ๋อ มันจะมีฝั่งนู้นนะบางทีแบบมันรอเล็งยิงเราเลยนะครับ ใช้ไรเฟิลน่ะ มันนั่นไง เกิดแล้ว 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 รอ รอ อุ๊ย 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 นี่แน่ อุ๊ย โอ้โห โดน <laughs> เออ เนี่ยครับ มันจะดูน่ารักน่ารักแบบนี้นะ มา จะต้องเอาให้ชนะ ฝั่งผมนำอยู่เนี่ย มาเกิดขึ้นมาแล้วครับ ไปไหนแล้ว ขึ้นไป ฟึบ ยังไง อ๋อ อันนี้ฝั่งผม ลงไปข้างล่างดีกว่ามา โดนดิเพื่อนโดน นี่แน่ โดน เลือดเหลือน้อยใช่ไหม โอเค ผมแปลงร่างได้แล้ว แปลงเลยแล้วกัน นี่เนี่ยมา มันต้องโดนให้หมด นี่แน่ นี่แน่ มา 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 <laughs> โอ้ย ไม่โดนเลยอ่ะ ไม่โดนอ่ะ เออ โอ้โห เรียบร้อย โอ้ ฝั่งมันก็แปลงร่างเมื่อกี้นี้ ผมก็เลยโดนไป อืม ไม่เป็นไร สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบสองครับ มากดเกิด อุ๊ย นี่ไง เจอแล้ว อู้ ฟึบ ลงไปครับ ลงไปครับ อ้าว มันฆ่าหมดแล้วนี่หว่า เฮ้ย เจอแล้ว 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 นู่นไง มันเล็งอยู่ มันเล็งอยู่ ฟึบ ลงไป อุ้ย มันแปลงร่าง โยนระเบิด นี่แน่ ยิงมัน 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 ยิง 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 โอ้โห เรียบร้อย คือมันจะเก่งอ่ะ ไอเนี่ย อีกนิดเดียวจะตายอยู่แล้ว เสียดายว่ะ แต่แบบในส่วนของการบังคงบังคับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปตั้งค่าเองนะ มันจะมีให้เราตั้งค่าอยู่นะครับ หมุนมุมกล้อง หมุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ลองดูนะฮะ มันจะมีให้เราตั้งอยู่ อุ๊ย เอาตายแล้วนี่หว่า เอาขึ้นไป ไม่เจอคู่ต่อสู้เลย เอ้ย ชุบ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  นี่แน่ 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 โดน โดน เรียบร้อย สวย ผมได้ assist เว้ย มา สองตัว มันหนีว่ะ โยนระเบิด อุ๊ย อุ๊ย นี่แน่ โดน โดนลุม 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 เรียบร้อย สวย เอื้อ <laughs> โอ้ มันดี มันดีครับ อืม อันนี้น่าจะแบบ เอ่อ ชวนเพื่อนมาเล่นได้อยู่นะ ลองดูนะครับ ผมยังไม่ได้ลอง add เพื่อน เอาไป สี่สิบเอ็ด แล้ว ฟึบ มา โยนระเบิดไปทางนู้น นี่แน่ โยนไปเลย คือ โอ้โห เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย ต้องลองเปลี่ยนไรเฟิลมาหน่อยดิ อ่ะ ลองดู ลองดู รอบนี้จะเป็นไงนะครับ อุ้ย จะครบแล้วอะตัว มาลองดูซิ ผมมีไรเฟิลแล้วนะตอนนี้ ตุ้มนี่ฮะ ยิงอุ้ย เฮ้ยแรงว่ะ ไรเฟิลโคตรแรงเลยอะ นี่ฮะ เฮ้ย ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น นั่นไงนั่นไงมันมันมันคอยอยู่ ตุ้มโอ้โหโอ้ยไม่ตาย อืมแรงแรงไรเฟิลแรงมาก เอออีกตัวหนึ่งจะครบแล้วอ่ะ สบายแล้วอย่างนี้ ชิวๆครับ เรียบร้อยชนะ เย่ โอเค เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศในส่วนของการเล่นนะครับ เอ้า ไม่ชนะเหรอ เอาฝั่งผมเป็นอีกสีหนึ่งเว้ย <laughs> ผมก็นึกว่าฝั่งผมเป็นสีแดง โอ้เนี่ยฮะเฮ้ยผมคิวเยอะสุดเลยนะเนี่ย ดูดิเห็นไหมชื่อผมจะอยู่ที่หนึ่งนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ โอ้ซะอย่างนั้น นึกว่าฝั่งผมชนะที่ไหนได้ไม่ชนะเว้ย โอ้ก็บรรยากาศของในส่วนของการเล่นตัวเกมจะเป็นประมาณอย่างที่เห็นเลยนะครับผมประมาณนี้ส่วน setting เนี่ยก็กดเข้ามาตรงนี้ครับแล้วก็มาปรับตั้งค่าเอาเนาะมันเป็นภาษาไทยก็น่าจะแบบตั้งค่าได้ไม่ยากอะไรมากมายนะครับผมอืมนี่ฮะกดเข้ามาปรับเลยนะครับการควบคุมต่างๆเนี่ยมันจะมีความไวของเอ่อมุมกล้องความเร็วการเล็งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในส่วนการตั้งค่าการยิงอย่างที่ผมบอกไปว่าสามารถยิงอัตโนมัติได้นะครับหรือว่ายิงด้วยตัวเองนะครับก็ลองตั้งค่ากันเอาเองอันนี้จะเป็นการตั้งค่าบัญชีนะครับผมประมาณนี้เนาะเออทีนี้ก็กดเข้ามาดูตัวละครหน่อยซิมีอะไรเนี่ยอันนี้คือแบบให้รับของรางวัลได้นะครับรับฟรีได้นะครับเก็บแบบคะแนนตรงนี้นะครับแล้วก็รับได้ส่วนด้านบนจะเป็นพรีเมียมนะครับก็มันเป็นแบบ season pass อะนะครับประมาณนั้นนะในส่วนของระบบนี้นะครับหลายๆเกมก็มีกันเนาะในส่วนของเอ่อตรงนี้ครับกดเข้ามาดูหน่อยฮะเป็นร้านค้าครับก็ขายของต่างๆนะครับขายตัวละครเนี่ยฮะตัวละครก็จะมีหลากหลายตัวเลยนะครับก็ลองกดเข้ามาดูนะฮะความสามารถของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับผมอืมก็ลองเข้ามาเลือกๆเอาว่าเราชอบตัวละครตัวไหนนะครับอืมหน้าตาตัวละครก็คุ้นเคยกันนะครับผมอืมอ่ะโอเคต่อมาดูอาวุธนะครับอาวุธก็จะมีหลากหลายแบบนะครับก็ลองเข้ามาเลือกกันแล้วก็มันจะมี fix ไว้อยู่นะครับว่าอาวุธอันไหนเป็นของตัวละครตัวไหนนะครับไม่ใช่เอ่อคือใส่ได้ทุกตัวนะต้องดูดีๆนะครับผมอืมนี่ฮะอันนี้เป็นอาวุธธรรมดานะครับไม่มี skin อะไรนะก็มาลองเลือกดูกัน อันนี้จะเป็นในส่วนของปืนสั้นนะครับเออแล้วก็มีมีดมีปืนลูกซองด้วยเออแล้วก็เนี่ย skin ปืนอื่นๆนะครับอ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบอ่าเนี่ยฮะ ดี ไอ วาย นะครับก็คือแบบเป็นการแบบใส่พวกเอ่อของแฟชั่นต่างๆนะครับผมเนี่ยมันจะมีให้เราได้ลองดูนะครับอ่านี่ฮะชุดแฟชั่นต่างๆเพียบเลยนะครับผมก็ลองเข้ามาดูกันได้นะเป็นเกมแนวแบบน่ารักน่ารักนะครับเนี่ยปืน skin ปืนอะไรต่างๆนะครับผมอืมก็ว่ากันไปนะนี่ชุดทหาร ตอนช่วงทดสอบเนี่ยมันแจกเพชรมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็คือเอ่อมันไม่ได้แจกแล้วนะครับอืมนะโอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบตั๋วสุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะฮะก็ค่อยว่ากันนะครับ ลองเข้ามาดูนะครับ โอเคนะ จะเป็นประมาณนี้ ตัวละครก็เข้ามาดูแล้วเนาะตรงนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นคลังอาวุธของเรานะครับ เนี่ยสามารถอัพเลเวลอาวุธได้ด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะอัพได้ตอนไหนนะครับ ตอนนี้มันยังล็อกอยู่นะครับ เนี่ยอาวุธรอง อาวุธขว้างนะครับ ก็เข้ามาตรวจสอบกันนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นแผนที่ครับผมอ่าก็เข้ามาสำรวจดูได้นะครับในส่วนของแผนที่นะฮะ อืมเนี่ยประมาณนี้ครับผม แผนที่ก็ถือว่ามีเยอะนะเออมี สามสี่ แผนที่เลยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะ ก็ตัวเกมก็หมดแล้วนะครับ ในส่วนของเมนูเกม แล้วก็จะมีเอ่อให้เราดูโฆษณาได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมดูหมดแล้วนะครับผมอืมนะเออเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบมารับของรางวัลได้ ก็ออนไลน์กี่วันกี่วันก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับ มันจะมีแจกนะโอเค ส่วนอันนี้ที่มันขึ้นคำว่า play เนี่ยนะครับ ก็คือกดเข้าไปดูได้ครับ มันจะเป็นห้องแบบว่าให้เราเข้าไปลองยิงลองแบบเนี่ยใช้อาวุธนู่นนี่นั่นไปนะครับเนี่ยเล็งอันนี้ไรเฟิลเนี่ยครับอ่าประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับ ใช้ skill อะไรต่างๆเนี่ยกระโดดกระเดิดอะไรก็ว่าไปนะฮะแค่นั้นไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเออนะโอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับตัวเกมคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเอ่อถ้าเกมมันลง store ไทยเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็จริงๆมันเป็นภาษาไทยแล้วไม่จำเป็นต้องรอให้ลง store ไทยก็ได้นะ โหลด APK ใต้คลิปผมก็จบแล้วนะครับผมอืมอ่ะโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปได้ก็แล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้จ้ะไปละสวัสดีทุกคนครับ